โดยแบบว่าพ่อแม่เขาเลิกกันหั้นนะ
บ่ โอ้ พ่อแม่เลิกกันเนี่ย สบายดีกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะ วันนี้พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับสาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยป้าแดดฮ้อนอีหลี มามื้อนี้ก็มานี่แหละพี่น้องเอ้ยสิเข้าไปทักทายสบายดีสั่งสาวเกษาเพิ่นสิไปถามข่าวถามข่าวเพิ่นก่อนเป็นจั่งใดเนาะเฮือนได้ยินว่าเฮือนก็แล้วบ่ได้มาเฮือนเพิ่นหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้มาอีกมาทางเฮือนสาวเกษาสิเข้าไปหาเลาจักเลาสิอยู่หรือบ่เนาะ เฮาก็บ่ได้มาหลายมื้อก็แต่ว่าเพิ่นสาบเพิ่นยังติดบานประต่างประตูก็บ่ได้มาเยี่ยมมาคอยเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยก็ได้ไปแต่เตาถ่านเพิ่นมื้อเนาะมื้อนี้ก็ได้มา สิเข้าไปหาทางเพิ่นซะก่อน อยู่หรือบ่เนาะโอ้อยู่พี่น้องเอ้ยโอเคเดี๋ยวสบุญมามื้อนี้ก็ ซื้อเอาน้ำแดง น้ำแดงอีหยังเนาะน้ำหวานเข้มข้น อีหยังซื้อเพิ่นก็อีหยัง สบุญก็ เฮลูบอยอหย่างเงี้ยเนาะไปให้สาวสาพี่น้องเลยเนาะมาฝากมาต้อนเพิ่นเพราะว่าเพิ่นกินน้ำแดงแฟนต้าพี่น้องเอ้ยอาจสิบ่อันนี้สบุญเลยซื้อมาฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอเคเดี๋ยวเราไป ทางเฮือนสาวสาเลยเนาะ นี่มาฮอดเลยอันนี้ก็ทางเฮือนสาวตุ๊กเพิ่น ทางเฮือนสาวเกษาเพิ่น อยู่บ่เด้มื้อนี้ ว้า ปิด เฮือนซานกันแล้วเรียบร้อย คักปานยังบาดนี่ โอ้โธ่ เรียบร้อย เฮ็ดอิหยังเด้กินอิหยัง เฮือนแล้วเรียบร้อยอันนี้บ่มีสร้างก็บ่มีจักคนบัด เมื่อเบิดเลย ก็สิหันมาทางเจ้าของเฮือนเพิ่นก่อนจักบาทจักใด
โอ้ยสบายดี
โดยเฮ็ดอิหยังเด้
กินขนม
กินขนมเอ้า แตะเก่าขนมนั่นเด็กน้อยล่ะวะกิน
อ่ะ
ผู้ใหญ่ก็กินเป็นบ่
ผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่กินเป็นคือกันไหน
อ๋อยันว่าผู้ใหญ่กินขนมบ่เป็นซั่นดอกว่า
ครั้งแรกขนมไม่กินกรอบๆ
โอ้แม่นบ่ใส่อ้ายสมบัติไปใส่
อืม บางเทเพิ่นมาฝาก
บ่แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่นะขนม
กินนำได้อยู่บ่ ข่อยกินได้บ่ขนม โอ้
กรอบ
เบิ่งซิมันก่อนเด้อ ขออนุญาตเด้อสาสาข่อยบ่เคยกินจักเทื่อได้ขนม
ๆมาเริ่ม กรอบเนาะ
ของกินเด่น
อือหือ
น้องเนาะ สาวสาแซ่บบ่
แซ่บ
ข้อยถามเจ้ากี้นี่อ้ายสมบัติไปไสเจ้าตอบแล้วบ่
ไปเมือง ไปเอาเครื่องก็เจ้าผากมา
โอ้ โอ้ผู้ใดได้ฝากมาให้เพิ่นเนาะ
ทำยังเหรอ
อืม
ผู้ใหญ่
เพิ่นไปเมืองไปเอาเครื่อง
โดย
เอาเครื่องผู้ใดฝากมาให้เนาะ
ผู้ใหญ่เพิ่นผาก
โอ้ฝากมาแต่ทางเวียงพุ่นบ่
ทางเหนือ
ทางใดทางเหนือ
ทางหลวงพระบาง
โอ้อันนั้นแหละทางหลวงพระบางทางเวียงเนาะเพิ่นฝากมาให้โอ้โตเป็นหยังเนาะเครื่องหยังเสื้อผ้านี่บ่
โดย บ่เป็นแบบ อาหารเสริมอาหารเสริมแบบบำรุง
อ๋อมาให้เจ้าบ่
โดย
โดยเพิ่นเห็นนั่นเนาะเพิ่นได้ฝากมาให้
โดย
เฮือนนี่แล้วแล้ว สร้างเมือเบิดเลย
แล้วแล้วแต่ใส่บ้านนั่นแล้วแล้ว
อ๋อบานก็ใส่เบิดแล้ว
แต่ว่ายังแต่ห้องน้ำ
ห้องน้ำแล้วแล้ว
ห้องน้ำยัง
อ๋อเพราะว่าสร้างเพิ่นบ่ได้มา
โดย
หรือว่า บ่มีครบเบิดแล้วบ่แม่นบ่
ยัง
เอาห้องน้ำอันใด
โดย
เอายังบ่ได้หยัง
บ้านประตูก็ยังอยู่เฮือนนั่นแหละ
อ๋อบ่าวลีเพิ่นยังคาเวียกเพิ่นยังบ่ได้มาบ่เป็นหยังซะเนาะ
โดย โดย
อือฮึ
ข้าวเวียกของเพิ่นเยอะ
โดยทั้งคาเวียกทั้งบ่าวเตียงหั้นแหละเนาะ
โดย
โดยเราก็ได้มาทางเรือนสาวสาเพิ่น
โดย
สร้างเพิ่นบ่ได้เฮ็ดจักมื้อแล้วนี่
ลายมือเติบนะ
เดี๋ยวก็ต้องรอบ่าวลีมาเนาะเพิ่นจั่งสิดำเนินต่อเรื่องเฮ็ดเรือนเฮ็ดซาน
โดย โดย โดย
เรื่องกระบอกกระเบื้องนี่มีมาแล้วบ่
ทั้งสองอาลีนมีแล้ว
อ๋อแต่ว่าบ่ทันได้ไปซื้อมา
โดยแต่เพิ่นยังคาเวียก
ต้องรอให้ ต้องให้รอให้บ่าวลีเพิ่นกลับมาซะก่อนเพิ่นก็จั่งสิมาเฮ็ดต่อเนาะ
โดย โดย
อืม
แดดก็แดดอะไรเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เนาะมื้อนี้แดดเนาะ
แดด
แดดจนวินหัวบ่ได้ไปกวาดถ่านบ่มื้อนี้
โดย คันแดดแดดจั่งซี้ก็ขวัดก็บ่ได้ดอกอันนี้
อ๋อ
มันร้อน
เนาะบ่ได้เด้วินหัวได้เป็นวินนะ
คันตอนเช้าพู้นแหละ
โดย
ตอน7 โมงคือว่า6 โมงนี่แหละลุกโลดลุกวัดทาน
กวาดแต่เช้าเอาเนาะ
ขวัดตอนแดดก็บ่ได้
โอ้ยพอดีเป็นวินล้มค่ะ
เป็นวินลม <laughs> ไข้แน่
เป็นจั่งใดอาการเจ้า เบิดแล้วบ่ยา
นะ มันบ่ได้หมดติ เมื่อวานนี่เอาไปอีกไปเอาอีกเมื่อวานเนี่ยเอาวายานี่ซ้ำมันนี่แล้วนี่
อ๋อ
ซ้ำห่อนี่นะมาใหม่
มามื้อนี้ก็บ่มีแนวฝากอะ
โดย
อันนี้มีน้ำแดงเด้อเจ้ากินน้ำแดงอันนี้เจ้าเอาใส่น้ำอุ่นกินก็ได้ซาๆเพราะว่าเจ้าหยินน้ำนี่แต่ก็
โดย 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 โดย
เอาน้ำจับยอขึ้นให้เพิ่นเบิ่งแหน่เจ้าเคยกินอยู่บ่
โดย
น้ำแดงเฮลูบอยอิหยังเพิ่นว่าย่อขึ้นให้เพิ่นเบิ่งดู FC เพิ่นเบิ่งนี่เนาะเพราะว่า
โดย โดย
เจ้ากินน้ำแดงแฟนต้าน่ะมันกินบ่ได้เจ้าต้องกินน้ำแดงตัวนี้
โดย โดย
เจ้าก็ผสมน้ำเอา
โดย
หวานหลายก็บ่ต้องให้มันหวานน้ำอุ่นๆแล้วเราถอกผสมลง
โดย อันนี้ก็กินนั่นน้ำอันนี้คือกันนั่นนี่
น้ำหยังอะน่ะแฟนต้า
น้ำ น้ำมันนี่คือกันนั่นนี่
อ๋อ
ผสมกินใส่น้ำ
โดยอันนี้แหละเจ้ากินอันนี้แหละ
โดย หากว่าก็ไข่แน่ได้กินนี่นะ
บ่ อ๋อ กินเบิดขวดนี้ก็พอละ ย้านเป็นเบาหวาน <laughs> โดยเนาะพี่น้อง โอ้ มื้อนั้นได้ลมกับอ้ายสมบัติเพิ่นว่าสิถามต่อปากสาวสาได้บัดนี้ มื้อนั้นเพิ่นว่าสิไปเอาลูกบุญธรรมมาเลี้ยงซะบ่แม่นแท้บ่
โดย
บัดนี้สิถามต่อปากเจ้าบัดนี้
โดย โดย
โอ้ ลูกบุญธรรมนี่คือลูกของผู้ใดสิเอามาเลี้ยง
เอาอยู่ทางเวียงพู้นแหละ
ลูกไผ
ลูกของ
ของพี่น้อง
เหลน
เหลน
เอาเหลน
เหลน ลูกหลานเหลน
โดย โดย
มาเลี้ยง
โดย ลูกของหลาน
โอ้
อยากจะเอาเหลนมาเลี้ยง
ลูกของหลาน อ๋อ เขาก็สิมาอยู่นำเนาะ
โดย
เพราะว่าอยู่ผู้เดียวไปก็เว้าพื้นเนาะ ยามเราเจ็บเป็นเอ็นอุ่น
โดย
ยามแก่เฒ่ามา
โดย
พอได้มีผู้ตักน้ำตักในให้กินเนาะพอได้เอาผู้เอาพาไปหาม่านหาหมอว่าซั้นซะเนาะสาวสา
โดย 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 โดย
โดยก็ดี ก็เป็นผู้ชายเนาะทางอันหลานก็ได้
โดย
เห็นได้มัน
ผู้ชายก็เอานะแนวบ่ตีคน
โดยเนาะ
โดย
เดี๋ยวเราเขาใหญ่เดะ เรามาเลี้ยง
โดย
เรามาอบรมเอา
ส่ำอ้ายน้อยนี่แหละ
โอ้
อ้ายน้อยน้องลุงโชคนี่แหละ
โดย ยังอีกโดนบ่สิเมือเอา
จักกว่าแล้วเฮือนเมือง
ได้ยินอ้ายสมบัติว่า
โดย
มื้อเว้ามื้อนั้น บัดนี้ก็เลยสิถามต่อปากสาวสาเองว่ามันแม่นแท้บ่หั้นนะ
โดย โดย
ก็เลยว่าเป็นความจริงเนาะคือสิไปเอาน้องเอาลูกมาหลานเหลนเนาะ
โดย โดย เหลน
เหลนเอามาเลี้ยงพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ดีใจนำเพิ่นสิได้
พอได้เวลาเฒ่าเวลาแก่มาพอมีผู้ตักน้ำใส่ปาก
สิ โดยเนาะ เราก็ถ้าว่าเราเลี้ยงเขาดีเขาก็สิดี
โดย
เด็กน้อยก็ได้อยู่นำกัน
โดย
เลี้ยงอบรมของเราเนาะ
โดย โดย
สาวสา อีกอย่างเราก็บ่เคยมีลูก เราก็ต้องเอาหลานมาเลี้ยง
โดย
เราอะเพราะว่าเขาก็ใหญ่แล้วก็
โดย โดย
อาจสิง่ายอยู่
โดย
ดีใจนำเด้อ
โดย
ถือว่าเป็นเรื่องจริงเนาะ
โดย
แม่นอิหยังอะนะ หมอวิทยุ หมอลำ
โดย หมอลำ
โอ้ คู่หูคู่หางบ่
อา ม่าก็บ่ได้ฟังดอก
บ่ได้ฟังไว้บัดบ่มี
เบิ่งในโทรศัพท์
อ๋อ ลางเที่ยบัดเฮ็ดควัดถ่านควัดหยังเนาะ
โดย
ได้ยินแต่อ้ายสมบัติเลาว่าสิเมือเอาหลานมาเลี้ยง เลาว่ามื้อนะ
โดย
คุยกับเลา บัดนี้ก็
เอาเหลนมาเลี้ยง
เหลน เนาะ
แบบว่าคนมีปมด้อยหั้นนะ
ละเหลนน่ะบ่
โดย แบบว่าพ่อแม่เขาเลิกกันหั้นนะ
บ่ โอ้ พ่อแม่เลิกกันแล้วเจ้าเลยสิเอามาเลี้ยงบัดนี้
โดย
เพราะว่าอยู่กับเพิ่นก็บ่เป็นหยังมาอยู่นำเราก็ เราก็แพงเนาะ
โดย
คนย้านแต่เด็กน้อยแหล้วบ่มานำเขาสิมาอยู่บ่
มา
เจ้าเคยเห็นเขาอยู่บ่
เห็น
อ๋อ ที่ว่าเราเอามาเลี้ยงนี่ก็เนาะสาวสาบ่แม่นหยังดอก
โดย
เผื่อว่าเรามองไปทางไกลเนาะ ทางหน้าเนาะ
โดย
เพราะว่า
โดย
เราก็พอได้อาศัยเขาเนาะ
โดย
หากบ่รู้ว่าอนาคตมันสิเป็นจั่งใด หรือสิเป็นคนดีหรือบ่ดีเราก็บ่รู้
โดย
เพราะว่าเราก็ยังบ่ได้เอามาจักเทื่อเนาะ
โดย
เราก็ต้องเอามาเลี้ยงมาพิสูจน์เบิ่งว่า
โดย โดย
ถ้าว่าเขาเป็นคนดีเขาก็สิเป็นลูกเป็นเต้าเราเลี้ยงเราต่อไปได้เนาะ
โดย โดย
โดย เฮาก็มากะเฮาบ่มีหยัง เฮาก็เลี้ยงไปตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ
โดย
โดย เดี๋ยวเขามาเข้าโฮงฮ่ำโฮงเฮียน ถ้าเขา
โดย มีหยังวะแม่งคือมาเข้าตาไว้ว่าแท้
อ้าว เข้าตา แม่งอิหยังเข้าตา
โอ้ แม่งน้อย
โอ้
แค่มาจุบ <laughs> ไปเอาเครื่องก็เจ้าผากมา เดี๋ยวไปเอา
ฮอดแล้วติฝากมาแต่โดนแล้วบ่
ผากมามันเมื่อวานนี้
โดยเนาะ
ไปเอามื้อนี้
เฮือนก็แล้วปะไปเลาะเบิ่งเฮือนเจ้าปะข่อยก็แต่เพิ่นแล้วข่อยก็ยังบ่ได้ไปเลาะพี่น้องให้สาวเกศาเพิ่นพาไปเลาะเบิ่งเฮือนก่อนบัดนี้
โดย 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 โดย
ตอนนี้ก็ใส่ทางเพิ่นพาขึ้นเบิ่งทางเฮือนเพิ่นก่อนก็แต่เพิ่นเฮ็ดแล้วยังบ่ได้ขึ้นมาใกล้เลย ขึ้นมาก็แต่เพิ่นยังสร้างบ่ทันแล้วพี่น้องโอ้คันไดเฮือนเรา เอามาข้างเดียวแบบทางน้องธงเอาออกข้างๆด้านข้าง โอ้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ห้องน้ำบ่นี่ยังบ่ทันได้เฮ็ด
โดยยังบ่ทันได้ก่อ
โอ้
ยังบ่ทันได้ก่อ
เดี๋ยวเพิ่น กะสั้นกาเนาะ
โดย
ต่ำไปหน่อยนึงเนาะ
โดย พอดีน้ำมันบ่ให้มันไหล
เพื่อเฮาติดตากะโลขึ้นทางพี่กะ
โดย
มันก็อาจสิสูงขึ้นเนาะซา
โดย
เดี๋ยวเฮ็ดก่อยใส่บ่อน้ำไหลเพิ่น
นี่
โอ
มันมี
้ เฮ็ดให้มันค่อยๆลงเนาะ
โดย
ยังบ่ทันแล้วห้องน้ำหาก็แล้วแต่เฮือน ก่อแล้วสาบแล้ว
โดย
แต่ห้องน้ำยังบ่ทันแล้ว
โดย
อ๋อ ตะ ก็แต่เพิ่นแล้วยังบ่ได้เข้ามาข้อยก็ได้
โดย
ได้ส่ำนี้ก็ถือว่า ดีใจสุดๆเนาะ
โดย โดย
บ่เคยคิดเคยฝันนะว่าสิได้เฮือนได้ซานเนาะ
บ่ <laughs> บ่เคยคิดบ่เคยผ่านเลย
ก็เลยมาได้โอ้
โดย
พอดีเฮือนแล้วแล้วก็เมื่อเอาลูกมานอนอยู่สมา
โดย โดย
ก็มีผู้เดียดปากอ่อมๆแอมๆนำเนาะ
โดย มีผู้ปากนำอยู่แล้ว
โดย แม่นหยังเพิ่นก็ปิดแล้วเบิดแหละเนาะ
โดย
ตู้ประต่างพี่น้องเอ้ย
โดยแต่ว่ายังบ่ทันนั้น
บ่ทันได้ใส่ก่อนบ่ใส่แล้ว
บ่
นี่เด้ใส่แล้วเด้
ยังบ่ทันได้ซี่มัน
โอ้ทันได้ซีฮู
โดย
โอ้ บ่ทันได้ซีฮู
ซี่ โดย
เฮ็ดแล้วเลย สิขึ้นเดือนใดบัดนี้
คือพังเบิ่งเพิ่นผู้เป็นสะพานบุญให้
อ๋อ แล้วแต่เบาลีเนาะ
โดย
ต้องให้เพิ่นเป็นผู้จัดการเนาะ
โดย
โอ้ปิดไว้มันจั่งบ่ร้อน
โดย
โอ้มีแต่หาสีมาทาบานประตู
โดย
คักปานหยังบาดนี้
โดย
เออสาวเฮือนสาวเกษาถือว่า แล้วแต่ยังบ่ทันแล้วห้องน้ำเนาะสาวๆเนาะ
โดย
เบิ่งเข้ามาเบิ่งทางห้องนอนเพิ่นก่อน
โดย
ห้องนอนเพิ่นก็ใส่บ้องเยี่ยมทั้งสองข้างเลย เย็นจ้วยๆขึ้นมานี่ นั่งอยู่นอกหรือฮ้อนซ้ำสาๆสุดใจแล้วเนาะได้ส่ำนี้เนาะ
โดย โดย
ถือว่าสุดใจแล้ว บ่ทันเพิ่นบ่ทันได้ซีฮู้คือมัด
มัดเอา
เพิ่นมานอนนี่
ก่อนเพราะว่ามันตึงต่ำตึงต่ำ
แม่นบัดลมพัดมาแล้วมันตีบานแตกได้
โดย
เพราะทางสาวตุ๊กเพิ่นอยู่เรือนอยู่บ่นี่
บ่ได้จักเพิ่นไปไส
อ๋อเพิ่นบ่อยู่เนาะ
โดย
อ้าวว่าสิไปเล่นนำเพิ่นอยู่ได้อันนี้
โดย
นั่งลงลมกันอยู่ในนี่นะจ๊ะ
โดย
อ๋อก็ว่าสิไปเล่นนำเพิ่นอยู่เพิ่นบ่อยู่
มันบ่อยู่
ไปหยังอะนะเลาไปไส
จักเราไปว่าไปตลาดนัด
โอ้เพิ่นไปตลาดแล้วค่ำแล้วเนาะ
โดย
มัดไว้หยังย้านโจรเข้าบ่
ยัดโจรเขา
มีโจรอยู่บ่แถวนี้ก็ได้
โอ้ยมีได
บ่
มีแล้วโจร
มีโจรบ่
แม่น
อ๋อโจรมาแต่ทางใดบัดนี้
อัดไว้นี่ก็แล้ว บ่อยากให้มันตีตึงตามตึงตาม
หาปิดประตูไว้ย้านโจรเข้าพุ่นน่ะ
ยัดโจรเขา
อ๋อข้อยสิถามเจ้าอยู่ได้คันเว้าเรื่องโจรนี่ บ่แม่นนี่บ่เขาว่าโจรขึ้นเรือนสาวตุ๊ก
ก็แม่น
ฮะ
แม่น
นั่งลงดีกว่าสาๆโอ้สิมัดประตูแม่นอีหลี
แม่น
เห็นอยู่บ่คือโตคน
แต่ว่าเห็นแต่ฮอยตีน
โตโจร เห็นแต่ฮอยตีน
โดย
อ้าวเราบ่ได้ล็อกเรือนบ่ซะ
ล็อกกันแล้วล็อกก็เขายังงัดเข้า
เขาเข้ากลางเว็นหรือกลางคืน
จังเว้นนี่นะแสกๆนี่นะ
เอ้าว่าคือซุมเจ้าก็อยู่แซวๆอยู่
โดย
เขาไปเข้าทางใด
พอดีช่วงเทเฮือน เทพื้น
เทพื้นเรือนนี่
โดย
เทพื้นเรือนเจ้านี่บ่
โดย
อ้าวบาดนี้
ที่ขึ้นตอนช่วงเทพื้นเฮือนนี่แหละ เขางัดเอา
ใช้อันใดหักน่ะ
อันนี้นะแหละงัด
อ๋อ
หัก
ขึ้นกลางเว็นก็มีบ่โจรน่ะนั่งลงดูสาวสา
โดย
โอ๊ยเมื่อยเด้นั่งก่ะ
โดย
อ๋อ เอ้าขึ้นกลางเว็น
โดย
มายังเลานี่เสีย
เงินและ
เอ้า
กับแต่เสื้อผ้าหน้าแพร
เสื้อผ้าก็เอา
โดย
เอาก็เอาไปทางใดคือว่าเฮ็ดเวียกอยู่นี่อยู่
โดย
โอ้ขึ้นกลางเว็นเลย
โดย
เงิดเด้เนาะ
จะแต่เงินแต่งอยัง
จ้างว่ามีโจรเฮือนสองสามหลังก็สิมีโจร
โดย โพดโพเนาะ
เออ เนาะ มันแม่นอยู่บ่ เขางัดแบบใดงัดประแจหรือว่า
ฮะ นี่งัดตัวนี้นั่นจนหมุนหมดเลย ก็อีกอย่างหนึ่งก็ มันหลอดเขาในตัวมันกึ่งปึงนะ
ทางใดทางทวนพู้
บ่แบบว่าในคลองในบ่อนเพิ่นครัวแล้วนะ
เออ
มุงครัวแล้วนะ มันเป็นกึ่งปึงกันแบบว่า บอกเพิ่นอยู่ว่าเอาแป้นเด้อว่าใส่ ตอกตะปูใส่พวกไม้เลาะ
หากเราทันได้ตอกบ่
ยัง
หรือว่าเราขึ้นตอกบ่ได้บ่จักย้านมันสูง
จัก มันสมบัติมาสิพาเพิ่นขึ้นไปตอกให้
อ๋อ
สมบัติยังบ่มาอยู่
ไปตอกให้เลาเนาะเพราะว่า โอ
แต่ตอนนี้ก็สิจง
้โธ่
เขาสิจงไว้แล้วนั่นนี่ก็บอกกึ่งปึงนี่เขาว่าบ่ให้จง
อ๋อตะกี้ว่าสิจงคือเรือนกับสาวหลานบ่โอ๊ยดีแล้วบ่ต้องจงดอก
โดยบอกกึ่งปึง บ่
แบบเราใส่ตานางตาอิหยังแบบย้านเขางัดเนาะ
โดย
แม่นความเจ้าหั้นแหละ
มาอัดไว้สิดิ่งดีกว่าอัดกึบกับแล้วก็แล้ว
แม่นอยู่
มีแต่ตอนแรกมาก็มีฐานก็ออกไปนอนพุ้น
แม่นมื้อใดเผาถ่านก็ไปเฝ้าอยู่พู้นเนาะ
โดย ออกไปนอนพาพอเตาถ่านแล้วแล้วก็มา
แม่น
นอนพี่
เราก็มาจอบเอาอยู่พี้ก็เนาะ
โดย ยาม ว่าพื้นเนาะ ยามพื้นบ่เต็มกองก็มาเที่ยวมานอน
แม่น ควัดเบิดแล้วบ่อันนั้นน่ะยังอยู่
ยังอยู่
เออ
ขวดว่านนี่ได้12สอบ
อ๋อควัดไป
แล้วก็แป้นค่ายไม่เท่าคูณ
ขายสอบเท่าใดเดี๋ยวนี้นะ
สอบ25
โอ้ สอบ50บาทเนาะคันเป็นเงินไทยก็ได้
โดย โดย ขายพอได้แก่
แม่นอยู่พอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวเนาะ
นั่ง แม่น นั่งอยู่แบบ พี่น่ะบ่ได้กินดอก ยังสิซื้ออันพื้นมาใส่จักสองรถนี่มันสิมกต่อไปเรื่อย
แม่น ซื้อฟืนมาใส่บ่แม่น รถหนึ่งเท่าใดเดี๋ยวนี้นะ
ๆรถหนึ่ง70
อืม กองของเจ้าน่ะจักรถเต็ม
แต่นั่นนะ8
แปดบ่
แม่น
ควัดเบิดหั้นได้เท่าใดแปดรถน่ะ
ให้กระถาน12สอบ
ก็ได้12สอบควัดตะเก้านั้นได้เท่าใด
แต่เก่าน่ะประมาณ40-50
สี่ห้าสิบ
โดย
สี่ห้าสิบก็รถหนึ่ง70แปดรถ
โดย แปดรถก็
เบิดอยู่500,000ปลาย
โดย
แปดเจ็ดห้าสิบหก560,000บัดนี้มาขาย 50ก็ได้กำไรอยู่ก็บ่ได้หลายเนาะเพื่อหันนี่กระสอบก็จักหน่วยหนึ่งเท่าใดเดี๋ยวนี้
โดย ฮ้าย บ่แม่น3หน่วย5,000น่ะบ่จัก
อยู่นี่นะ
แม่นกระสอบให้ปูนนี่ซั่นเก็บไว้พุ่นแหละซะ
อ๋อ เด้เก็บไว้นำไว้ใช้
โดยเก็บไว้ใช้ทาน
อ้าวกระสอบน่ะไปซื้ออยู่ไสอะนะ
แต่เก่าโอ้ยยาก
เดี๋ยวนี้อะนะ
โดย ยากยากยาก
อันบ่ได้ไปซื้อบ่เขาบ่อนเขาเว้าโรงงานกระเบื้อง อยู่พู้นใด
บ่แพ้เขา
โอ้ไปแต่เช้าได้อยู่ใดข้อยเคยมาซื้ออยู่อยู่โรงงานกระเบื้องพู้น
บ่แพ้เขาบ่แพ้เขา เขาเอากระกระโดดอีหลอ
แม่นแถวบ้านข้อยนี่เอาแก่เมือเป็นคันรถ
โดย บ่แล้วแม่งนี่เข้าตาแล้วก็
เอ้า ออกแล้วบ่ ไสเบิ่งดู ออกแล้ว
มีแต่น้ำตาออกอย่างเดียว
ยังบ่ทันได้ออกบ่เดี๋ยวนี้ ให้ข้อยเอาออกให้บ่
ออกแล้ว
<laughs> คันยังบ่ออกแล้วสิเอาออกให้สิดอกแมงไม้เข้าตาเพิ่นพี่น้องบ่ค่ะออกแล้วบ่
โดย โดย ออกแล้ว
อ๋อ เฮ้อเนาะ
โดย
บัดขึ้นมานั่งอยู่นี่เย็นอยู่หั้นร้อนร้อนเลยซะ
จังว่า เอาผ้านั้นเอาผ้าบัดไปตันบาตันอยู่หั่นย้านมันแดด
อืม แม่น อิโจมมาข้างนี่มันจั่งเย็น
โดย
เพราะว่ายามร้อนเด้เอามาบังเงาเรือนพี้
เป็นล่ะ
ข้อยว่าได้พี้มาบังพี้ชวนขี้ดินออกแล้วมาบังพี้ตอนแลงเพราะว่าตอนเช้านั่น มันบ่ค่อยร้อนอยู่แล้ว
โดย
ย้ายหม้องเอา
โดย
เพราะว่ามันร้อนเด้ สาวตุ๊กก็บ่อยู่เนาะโอ้แม่นอีหลีเนาะโจรนี่ก็ได้
บ่
ข้อยละคิดว่าอั่น บ่แม่นได้ยินแต่ว่าเขาว่า
ทาง
บ่ได้เห็นผู้เห็นคนเลยน้อยใหญ่ก็ได้ฮ้อยใหญ่เติบบ่
บ่ ใหญ่เติบ
ถือเกิบหรือบ่ถือ
ที่ทางในนั่นทางในนี่จนหมุนหมดทางในเรือนแล้วนะ
อืม
มันเขาว่ามันจองเบิ่นขึ้นมาสิเด้ แล้วมันก็ไปเห็นแล้วนี่เนาะมันก็ดีกระดาวอย่างนี้เนาะ
อือๆ เออๆๆๆ
ก็ยังอยู่เท่าปานนี้แต่ว่าบ่กล้าเข้าดอก
เออ
<laughs> แต่ว่าผู้เจ้าเพิ่นยังบ่มาก็บ่กล้าเข้า
โอ้บ่กล้าเข้าแล้วไผสิเข้าเรือนเพิ่นเนาะ
แม่น แม่น
ถ้าว่าเพิ่นมาก็สิไปเล่นไปหยังนำเพิ่นอยู่ข้อยก็ได้
แม่น
โอ้อ้ายสมบัตินี่ไปแต่ดนยังบ่ทันมาอยู่
ยัง แต่เผื่อไว้อันนั้นอีกไปไว้เบิ่งเตาถ่าน
อ๋อ
จูดถ่าน
โดย บ่ได้เจ็บบ่หัวเดี๋ยวนี้
บ่
ถือว่าดีเนาะยานี่เนาะเพิ่นบ่ได้บอก
โดย มีแต่เพิ่นวางยามื้อเช้ามีแต่อยากนอน
ไปเอาอีกแล้วบ่
ไม่เอาอีก
อ๋อเบิดเท่าใดไปเอามื้อเช้านี่
ก็บ่หลายหัน30คือเก่า
อ๋อ
ไปต่อยา
ไปโรงหมอแขวงบ่
โดย แต่ว่าหากยังนักตาอยู่ มันอยากนอน
นักตาเจ้าต้องนอนพักผ่อนเนาะ
คือว่ากินยา โดย
นอนก็ฮ้อนอีกอยู่ทางนี้
โดย
คันว่าย้ายมาทางพี้ ช่วงนี้น่ะเย็น
โดย
โดย ว้า ไป รบกวนเวลาเพิ่นโดนเติบเลย มาสอบ มาคุยมาถามเพิ่นกะ เรื่องเพิ่นว่าสิเอาลูกบุญธรรมมาเลี้ยงก็คือเป็นความจริงเนาะ
โดย
ที่ข้อยเลยว่า โอ้ย ยังบ่ได้ถามสาวสาเพิ่นว่าแม่นความจริงหรือบ่ ว่าคือความจริงเนาะ
โดย
โดย ทางเฮือนสาวตุ๊กก็โจรขึ้นก็คือว่าเป็นความจริง
โดย
แต่ขึ้นกลางเว็นเลย
กลางเว็นนี่แหละ โอ้ ช่วงนั้น
อันนี้จั่งแม่นโจรเนาะ
แม่น
ขึ้นได้ทั้งกลางเว็น
โดย
ว้า
กลางเว็นมันก็บ่เว้น
กลางเว็นก็บ่เว้นโจรนี่เนาะ
โดย
บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ สาวสาเนาะ ได้เวลาค่ำ ข้อยขอลากลับก่อนเด้อ โดย สบายดี
สบายดี
อ่ะ สบายดีจ้ะ
โอ้ย ขอบใจหลายๆ เด้อ เอาน้ำแดงมาให้สู่กินก็ดี
โดย
ขอให้อยู่ดีมีแฮง ขอให้แสนซับเร็วๆ
โอ้ย สาธุ สมพรปากเด้อ โดย สาวสาเนาะ เจ้าคือกันเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง โดย เฮงๆ ปังๆ เนาะ ได้เฮือนใหม่กะขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี
ทางอ้ายเตียงก็ขอให้ฮอก ขอให้มันแรงใจ
โอ้ ทางบ่าวเตียงบ่
โดย ขอส่งกำลังใจไปหา
บ่าวเตียงเนาะ
โดย
โดย ก็สู้ๆ เนาะ
หมดทุกคนนั่นแหละ
โดย ทั้งแต่ละคนก็ให้กำลังใจไปทาง โดย บ่าวเตียงเบิดสู่คน สาว
โดย
สาเนาะ
โดย
โดย เพราะว่าเดี๋ยวอีกบ่โดนเพิ่นก็ได้ออกมาสาวสา
โดย
โดย เฮาก็รอฟังข่าวเพิ่นอยู่ทางพี้เนาะ โดย เฮาไปหาเพิ่นบ่ได้เนาะ
โดย
โอเคเนาะ กลับแล้ว โดย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลมกับสาวสาเพิ่นเนาะ ก็เป็นเรื่องจริงที่ว่าสิเอาลูกบุญธรรมมาเลี้ยง ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ เอาลูกมาไว้เลี้ยงยามเจ็บแก่เฒ่า พอได้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงเพิ่นว่า สำหรับคลิปนี้สาวบุญก็สิขอลาไปซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สิ่งที่ลืมบ่ได้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ ไปทางพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ FC ทุกคนที่ติดตามสาวบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบุญเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบุญลาไปแล้ว สบายดี